นี่เราเข้ามาทางวัดอะไรนะ
วัด บางนมโค
โอเค นี่ ฟางฝางฟางฝางวันนี้เป็นวันธรรมดา
หลวงพ่อ อะไรหลวงพ่อเปิดวะ
หลวงพ่อเปิ่น
ใช่ป่ะ
ใช่ไม่ใช่เข้าไปดูกันเลยนี่ โอเคจอดรถก่อนนะคะ นี่ เราก็เข้ามาตรงนี้ก็จะมี ศาล เจ้าแม่ตะเคียนนะ ต่าง หลายๆที่ และตรงนี้ เห็นไหม มีที่กราบไหว้
ระวังรถข้างหลัง
เข้าไปดู
ไว้ระวังรถ
เราเข้าไปไหว้พระกันข้างใน
ตรงนี้พูดธรรมชาติเลยไม่ต้องไปดัดเสียงหรอกพูดแบบ
จริง
พูดธรรมดาเลยเสียงนั่นอ่ะ ต้องถ่าย
นี่ เรามาถึงแล้วเราก็ซื้อดอกไม้ธูปเทียนไปไหว้กัน นี่ป้าเขาซื้อธูปเทียน หยอดตู้นะคะ ตามกำลังศรัทธา นี่แล้วนี่ดอกไม้จ้ะ แล้วก็จะมีมุม ที่ ทำสังฆทานเนี่ยมีอยู่พระอยู่องค์หนึ่ง คอยรับทำสังฆทานนะคะข้างใน นี่แล้วก็ซื้อดอกไม้ธูปเทียนไปไหว้
สัมมาสัมพุทธัสสะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวแม่ออพ่อเปียกนะครับผม
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
วันนี้เรามาเที่ยวที่
นะโมตัสสะภะคะวะโต
วัด บางนมโคเนาะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มากับหลวงพ่อปาน เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศด้านในเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะใส่ จะมีมาฟังไอ้
พุทธมะอะอุ
พระคาถาเงิน
นะโมพุทธายะ
เรียกพระคาถาเรียกทรัพย์เลยนะครับผม
วิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิตถิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิตถิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย
ครับผม
วิระโคนายัง
ช่วงตรงนี้ก็จะเป็น ด้านนอกรอบบริเวณของวัดบางนมโคหลวงพ่อปานเนาะเนี่ยก็ จะมีกำแพงติดแม่น้ำ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เหมือน แพอาหารเนาะใครจะมาเที่ยวนี่ก็สามารถลงไปทานอาหารในแพนี้ได้ แต่วันนี้เรามาวันธรรมดาไม่รู้ว่าจะเปิดหรือเปล่า นี่ครับ บริเวณโดยรอบก็ประมาณนี้ นี่ตรงนี้ก็เป็น เจ้าแม่ตะเคียนสลัดใดนี่ครับ คาถาบูชาเจ้าแม่ตะเคียน สมเด็จแม่สลัดใดนี่ครับตรงนี้เขาก็มีคนมากราบไหว้กันอยู่นะ นี่ครับมีรูปไก่รูปอะไรธูปเทียน ให้จุดแล้วก็มี ขาดไม่ได้ก็คือนี่ ตัวเลขปิงปอง นี่ครับผมดูโดยรอบเนาะอยู่ใต้ต้น นะครับเจ้าแม่ตะเคียน โอเคครับสำหรับคลิปที่ถ่ายทำที่ วัด บางนมโคเนาะก็คงจะ จบไว้เพียงแค่นี้นะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครอบครัวแม่ออพ่อเปี๊ยกด้วยนะครับผมสวัสดีครับ